กลั้นไม่อยู่แม่โบน้องอาชิร้องไห้น้ำตาไหลระหว่างร่วมงานเบียร์ สรณัฐ หลังจากที่ครอบครัวมัชยวานิชต้องสูญเสียเบียร์ สรณัฐไปด้วยอาการหัวใจวายไปเมื่อวานนี้ และทางครอบครัวก็ได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ในวันนี้เป็นวันแรกของการสวดอภิธรรมทางศาสนา ก็มีคนในครอบครัวและญาติญาติเดินทางมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้า ก่อนเริ่มพิธีทางศาสนาก็ได้มีการพูดคุยและสวมกอด เพื่อให้กำลังใจกันและกันของคนในครอบครัวอีกด้วย และในระหว่างนั้นโบชยาดาและน้องอาชิ พร้อมด้วยแบงค์กฤษพล ก็ได้เดินทางมาร่วมงานในคืนนี้ ซึ่งในระหว่างที่รอพิธีการเริ่ม แม่โบและน้องอาชิถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ร้องไห้ออกมาทั้งคู่ ซึ่งแม่โบก็ได้เช็ดน้ำตาให้กับลูกชาย พร้อมกับกอดลูกเอาไว้ ซึ่งลุงแบงค์ก็ได้เดินมาโอบให้กำลังใจน้องอาชิด้วย ส่วนทางด้านฟุกเกริกพลพี่ชายของเบียร์สรณัฐไม่ได้มาร่วมงานศพน้องชายในวันนี้ เพราะอยู่ในช่วงเดินทางไปต่างประเทศกับครอบครัว ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปด้วยนะคะ